มาต่อสองครับ ปลายักษ์ไม่หมดแรง คนหมดแรงก่อนแล้ว
เขาจะเอาอะไรเมื่อกี้
ไอ้ช้อย
มันกดไม่ได้เหรอเธอ
เติมน้ำ ยก
ให้ดึงหางปลาขึ้นมา
เฮ้ย
ไว้ก็มาสวิงมาตักแม่งก็ไม่ตักไอ้เหี้ย
เออไม่เอาที่แทงปลาหมาที่กูรั่วเลย
พอยกขึ้นแล้วก็ตัดสายก็ได้แล้วเนี่ย
เออมันทันเหรอ
ให้จับหางไม่ไม่จับ แม่งนั่งอยู่นะครับมาถึงเนี่ยไม่ไม่ขึ้น แล้วบอกไอ้ยอดบอกว่าอะไรนะเจอกระเป๋าไอ้ยังไม่หยิบไม่ได้เลย ว่าโดนต่อยแน่เลย
อ๋อสวยไม่ได้
หางช้อนหาง ไอ้น้องมือช้อนนี่น้อง
เดี๋ยวกูปล่อยหย่อนแล้ว ค่อยหย่อนไป
ขึ้นไปเลย ขึ้นนะ
ยังไม่ยกไม่ขึ้นหรอก
ไอ้เหี้ยสวิงไปพับไว้อ่ะ
มาแล้วเหรอ เดี๋ยวเข้านี่แล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดเดี๋ยว
อะไรนะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนพอเลยพอเลย
เร็วเร็วดึงเร็ว ดึงตึงไว้ ดึงตึงไว้ ดึงตึงไว้เออออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป เฮ้ยเข้าหัว
โอ้ดีเลยล็อกไว้
เฮ้ย
ดินมันดินช่วยหน่อย
ดินดิน
ยกไหวป่ะ
ติดหัวดิ ติดหัว ติดหัว
เอาไอ้นั่นมาเปล่าตะข่ายตะข่ายอ่ะ
ติดหัว ตัวปวดหัวดิ
พามานี่เปล่า พามาตะข่ายเปล่ามา ขึ้นเลย
ติดติด เนี่ยติดเงียบมัน ติดเงี้ย ติดเงี้ยติดเงี้ย ติดเงี้ย
ลองไปลองไปไปให้ลงน้ำไปก่อน
ติดเงี้ยเห็นไหม
ต้องมาทาง
อันนี้ลองทีอีกทีอีกที
มันติดนี่
เอาอีกที อีกที
มันติดต่อเนี่ยบังมาฝั่งนี้ดิ
อีกที